อ่าเฮียเฮียหลังครับ
ครับ
ว่ารอบนี้ก็สั่งโอเมก้ามากินด้วย
ครับ
นะครับ พอเรากินมาได้สักระยะหนึ่งเฮียหลังมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ เวลากินตัวนี้
ก็ ดีต่อร่างกายครับ ดีกับพวกเรา คือว่าเราเป็นเกี่ยวกับกระดูก อะไรเงี้ย
อ่า
กระดูกเราก็ดีขึ้น แขนเราจากว่าแขนเรา
กระดูก
แขนเราคอก
อ่า
แขนเราก็ตรงขึ้น
อ่า
อืมแล้วก็
พวกกระดูกกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อ แล้วก็ไม่ค่อยปวดเมื่อย
อ่าไม่ค่อยปวดเมื่อย
กินแล้วไม่ค่อยปวดเมื่อย
เคยไม่กินไหมเคยไม่กินแบบวันสองวันอะไรเงี้ยเคยมั้งไหม
ไม่มีเลยกินทุกวัน
ลืมไม่มีจะกินตลอด
กินทุกวัน
และดีด้วย
กิน ก็ อ่า ใช่กิน
และให้แฟนกินแฟนเขาว่าไง
จาก คือแฟนก็เป็นมือแบบบางทีก็นิ้วล็อกมั่งอะไรมั่งเงี้ย ทุกวันนี้ก็ไม่เป็นแล้ว
อ๋ออาการแบบนิ้วล็อก
อา ๆ เหมือนนิ้วล็อก
อ่า
มือไม้ชา อะไรเงี้ย
อ๋อตอนแรกเขาเฉยๆตอนที่ยังไม่กินเขายังเฉยๆ
ก็ใช่ ใช่เฉยๆ
แต่พอเขากินแล้วเขา
ทุกวันนี้กินแล้วไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรดีขึ้น
ดีอา ดี
แล้วก็มีเห็นแนะนำให้น้าน้อย
ใช่ จะแนะนำให้พี่เขา แล้วก็หลายคนกินอยู่
ครับ แล้วเขาก็ดีด้วยสุขภาพดี
ก็ดีครับก็ดีขึ้น
เราได้บุญด้วยนะ
อา ก็ดี
ช่วยช่วยคนสุขภาพดี
ใช่
ใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วอยากฝากอะไรหน่อยไหมครับตัวนี้
ก็อยากฝากว่า ถ้าเกิดว่าเรามีกำลังที่กินได้นะ ก็เราก็สมควรที่จะซื้อมากิน
อ่า
อา
ดีกว่ากินอย่างอื่นเนาะ
เพื่อเพื่อสุขภาพเรา
สุขภาพเราเองอ่ะ
ใช่ สุขภาพเราเอง
ตัวเราเอง
ใช่
เราจ้างใครสุขภาพดีไม่ได้เนาะ
แล้วก็กินมาก็ไม่เคยเข้าโรงบาล
ไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเลยไม่เคยไม่เจ็บป่วย
โรงบาลโรงบาลไม่ได้ ไม่ได้ตังค์
ไม่ได้ตังค์
เออ
<laughs>
กินอันนี้แล้วดีมาก
ดีนะ
ครับ
โอเคครับพี่หลังก็ขอบคุณมากนะครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับครับ สวัสดี